สวัสดีครับผมจาก FOTile นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเตาไฟฟ้ารุ่น อี จี สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้มันมีสาม สามเตานะครับ ตัวนี้แรงอยู่ที่ สองพันสองร้อย ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนเตาไฟฟ้าของเราข้อดีคือพิเศษส่วนมากโดยปกติ เตาไฟฟ้าทั่วไปนะครับ บางทีทำพวกไข่เจียว ยังไม่ทันสุกเลยไฟจะตัดลง แต่แบรนด์ของเราความสามารถพิเศษ ปรับถึงระดับ เก้า เก้า แล้วก็เป็น เก้า เอ บวกนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ตัด จะไม่ตัดแล้วคือทำจนไข่ทอดสุก แล้วก็ผักพวกคะน้าพวกหมูเนี่ย จะกรอบก็คือเสร็จเลย โดยแบรนด์ทั่วไปก็คือมันจะตัด สอง ข้อดีพิเศษก็คือสามารถใช้ก้นแบนได้ทุกชนิดที่เป็น induction หรืออะไรทั่วไป จะใช้ก้นแบนได้ปกติจะใช้ได้นะครับ ก้นแบนนี่หมายความว่าโดยปกติ induction หรืออะไรแบรนด์อื่นจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ของเราใช้ได้ วางกดไปที่ เก้า บวก ความร้อนจะไม่ตัด สอง ในการปิ้งย่างบางคนต้องใช้เตาย่างนะ ของเราไม่ต้องใช้ตะแกรงวางปุ๊บ ใช้กุ้งหรือฟอยล์ห่อเผาแล้วก็วางบนนี้ได้เลยจนสุกเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้กระจกจากประเทศเยอรมนีนะครับ ขดลวดจาก แอล จี จากประเทศเยอรมนีเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันก็คือกดตามระดับ โดยปกติทั่วไปแผงวงจรเขาจะรับประกันแค่ปีเดียว แต่ FOTile รับประกัน สาม ปี แผงวงจรกระจกรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่จากความร้อน โดยปกติทั่วไปเตาหรือเซรามิกพวกนี้เขาจะรับประกันแค่ปีเดียวหรือ ห้า ปีตลอด แต่ว่าเขาเสียค่ากระจกนะครับ แต่ของเราฟรีนะครับผม ตัวนี้ส่วนอย่างที่สองนะครับ เป็นเตาไฟฟ้า เป็นเตาแก๊ส เตาแก๊สตัวนี้ก็คือมันจะมี safety valve สิบสอง จุด ขาเหล็กหล่ออย่างดีนะครับ เตาหัวทองเหลืองนะครับ ตัวนี้มี safety valve สิบสอง จุด ก็คือตัวนี้เป็นระบบ อี พี เอส Burner ผสมอากาศด้านบนนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับบ้านอาคารทั่วไปที่ต้องใช้เปลวไฟแรงๆนะครับ ส่วนเตาไฟฟ้านี่เหมาะสำหรับพวกในคอนโดสำหรับคอนโดที่เขาห้ามเอาแก๊สหรืออะไรขึ้นไปใช้ด้านบนนะครับ โดยไม่ต้องใช้ถังแก๊ส ตัวนี้มี safety valve สิบสอง จุดนะครับ ก็คือเดินด้วยสายทองแดงหัวฉีดทองเหลืองนะครับ เป็นหัวฉีดนะครับ ประหยัดแก๊สนะครับ รุ่นนี้ เตาไฟฟ้าก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับ สองรุ่นนี้คือแตกต่างกันสำหรับคอนโดกับบ้านโดยปกติทั่วไปนะครับผม ส่วนเรื่องบริการหลังการขายถ้ามีปัญหาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สินค้าจะจัดส่งให้ แล้วก็ดูแลเรื่องสินค้าติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม FOTile วันนี้นำเสนอเครื่องเตาไฟฟ้าแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ